สวัสดีครับ พบกับ somchat Fishing ตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติครับ วันนี้พบกันเช่นเคยนะครับผม วันนี้มาหมายปราบเซียนอีกแล้วนะครับผม วันนี้ไม่ได้ไปอ่างดอกกายนะครับ หนองปลาไหลก็ไม่ได้ไปนะครับ วันนี้มาหมายธรรมชาติเช่นเคยครับปะปาปลวกแดงระยองนะครับ วันนี้ ลงเบ็ดไปทั้งหมด10คันนะครับ อีก3คัน วันนี้ตกปลาสวายนะครับปลาบึกนะครับ อีก7คันตกปลาเกล็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าปลาจะกินหรือเปล่าครับ ก่อนไปติดตามรับชมนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องได้เล็กด้วยนะครับผม somchat Fishing ตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติครับผม เดี๋ยวเรามาลงเบ็ดกัน แล้วก็มาดูเลยนะครับ ว่าจะกินหรือเปล่าวันนี้
เร็วเร็ว เห็นปะ
ปลานิลปลานิล
นี่นะป่ะ นี่แม่ตักแม่เออน่าตักแม่ เดี๋ยวเจ้าจะเฝ้าลูกไป
นี่ครับผมนะได้ปลาตะเพียน โอ้โหสวยครับผม
ข้างล่างเลยปลาเพี้ยนไหม
วันนี้ได้ปลามาย่างครับผมวันนี้
ปลาสีน้ำ
นี่ครับผม วันนี้ไม่ได้ปลาใหญ่ครับยังไม่กินเลยปลาใหญ่วันนี้เดี๋ยวรอช่วงเย็นๆครับมารอลุ้นกัน ครับ ทางป๋านะครับ ทางป๋าน้าครับ
โอ้เงิน
มาตก
บ่พอบ่
เล่น
เงินบ่พอบ่
ก็พอได้กินครับสนุกสนานกันไปครับผม
3นี่ใส่ ก็63 62ก็ถูก
เนี่ยเดี๋ยวเอานี่ไปเดี๋ยวนี่ไป เดี๋ยวเอาตังค์ผมไปไม่พอเลยนะ
เฮียเขาดีละ
โอ้ฝั่งนู้นได้แล้วครับโอ้ตะเพียนไซส์ใหญ่ เอ๊ะแปลกฝั่งนี้ทำไมไม่กินเลยครับวันนี้
เงียคนละอันเนาะ
เงียบไปเลยวันนี้
ใจเย็นใจเย็นไม่ ได้ขึ้น
โอ้ตะเพียนอีกแล้วครับฝั่งนู้นครับ กินดีครับฝั่งนี้ยังไม่กระดิกเลยนะครับ
ตะโยงอีกแล้วครับ ตะโยงอีกแล้วครับตะเพียนครับ ตะโยงแต่พอ
ตะเพียนทั้งนั้นเลย
แต่แม่ไปไงก็ได้
ทางนี้ยังเงียบอยู่เลยครับ
ไม่ เจอ
ฝั่งนู้นตะเพียนอีกแล้วครับ เริ่มข้ามาแล้วครับตะเพียน
ว่างอะไรรุ่นแม่ที่นะโอ้ย ไป
รุ่นนู้นคือกัน
นินไปไหนหมดมีแต่ตะเพียน
คือเอวหวานเจ้าหรือว่ามัน3ตัวดิโลป่ะวะ
ตาย
ฮะ
ที่เห็นจับแล้วตัด
โอ้ฝั่งนู้นน่าจะปลานิลครับ คันกระดกเลยครับ
เพียด
ตะเพียน
แก ไปไงตะเพียน
ตะเพียน
ไปฟังเฮานี่แหละ ถ้าไปโยงได้ปลาน้อยเดี๋ยวไปกับแกะเลยพอกันเลย
ใหญ่เลยครับปลาตะเพียนปลานิลยังไม่เข้าเลยครับตอนนี้
เดี๋ยวเชื่อครับฟังเฮามันก็เริ่มบายๆมากเลย อยู่แหละ
อยู่แล้วอยู่แล้วดึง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 
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
โอ้อยู่บ่ล่ะ
อยู่แล้วตื้อขนาดนั้น ปลาอะไรเนาะ เห็นหน้าหน่อยเห็นหน้าหน่อย
อยู่บ่อยู่
เสียดายโอ้ดึงขนาดนั้นนะมันก็ทันอยู่นะ เสียดายเสียดาย ดึงขนาดนั้นปลาไม่อยู่
ถ่ายรูปไปเลย
ครับ โอ
โอ้ขั้นเอวหวานเอาเหรอเด่นงานอีกแล้ว
้
ยิ่งไงก็เตรียมตักเลย
เตรียมขาสั่นเลยนะขาสั่น
กระชัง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 
ไปถ้าตัก
นั่นเดี๋ยว เดี๋ยวมันหยุดก่อนเลยนะ
แล้วก็มาดูปลาแล้วครับน่าจะปลานิลหรือตะเพียนไม่รู้นะ เดี๋ยวมาดูครับมาชม ตัวแรกของวันนี้นะครับ โอ้ตะเพียนใหญ่ครับผม
หนักแม่หนักเมีย
โอ้ ตะเพียนใหญ่ เกือบโลครับเกือบโลเกือบโล
เอวหวานเขากันนี่แล้ว
ตั้งเอาเลย
อยู่โซนแถวๆนี้แหละตะเพียนนะ
มาตอนเย็น เฮ็ดขั้นนั้นได้กินก้อนนั่นเพิ่งว่า เฮ็ดขั้นตีโลกันไปเพี้ยนนำควัน
แต่มันนั่งไกลมันอยู่ไกลๆไล่ตา
มาดูวันนี้เบ็ดเยอะเลยครับวันนี้รู้สึกว่าจะคึกคืนเป็นพิเศษนะครับผม มีนานาป๋าป๋า
นี่มันไปเที่ยง
มา ร่วมทริปนี้นะครับผม
อยู่ในหันละอยู่ในหันมีบ่
ดูว่าจะมีปลากินหรือเปล่าวันนี้ยังเงียบๆนะครับผม
บ่เออให้ทุกอย่างนี่ละ
บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับแต่ไม่รู้
โอ้ยไปใช้กัน
ฝนจะตกอีกหรือเปล่าครับมืดๆมาเหมือนกัน
ในหันบ่มีดอกโอ้บ่เสียที มีดไหม
ผู้ใดเอาดอกก็มันสิขโมยแล้วไป้หา
โอ ก็แล้วเท่านั้นแหละ
ครับผม
ของหายสิขโมยแล้ว
ทางนี้ครับผม ทางนี้ก็หลายคันนะครับผมได้ปลาหลายตัวแล้วครับผมนานา ทีมงาน วันนี้ดูท้องฟ้านะมืดมานะครับ
Oh no!
ไม่รู้จะตกหรือเปล่าครับแปลกๆนะครับวันนี้ ปลาเงียบนะครับมีแต่ตะเพียนครับตอนนี้ อะไรก็เอาหมดครับวันนี้ สวย
มีด เป็นจังได๋ดอกมีดว่านี่แหม
ไป มันใส่กองใหญ่หุ่นเดียวกองดำหุ่นเดียว
มีดกองดำ
มาดูครับวันนี้ว่าจะได้ตัวใหญ่หรือเปล่าครับ
นั่นกองก็อยู่
โอ้ น้าก็ได้มาอีกแล้วนะครับผมตัว ไซส์เกือบครึ่งโลนะครับตัวนี้ กินน้ำลึกนะครับปลาตะเพียน ทางนี้ยังไม่กินเลยครับ
น่ารักยังไม่กินเลย
หน้าหลักยังไม่กินเลยครับ นิ่งเงียบเลยครับผม วันนี้ตาก็มาร่วมด้วยครับผมวันนี้ก็ยังนิ่งอยู่ครับวันนี้เพิ่งลงไป ชุดแรก ทางนู้นก็นั่งเหงานะครับ ไม่ใช่อะไรครับรอปลากินครับสงสัยหลับไปแล้ว โอ้ โหปลาตะเพียนนะครับใหญ่ครับ ได้มาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อไปครับผม
ปลาดินใหญ่
ปลาที่ปลาสวายไง
ก็จะตะเพียน
ไปนี่เราก็วางกันเลย
กินขนมปังเหรอ ฮะ เอาเหยื่อดีให้ไม่กิน โอ้ มันจะเกี่ยวนะ เดี๋ยวจะไม่คุ้มเข้าโรงพยาบาลนะ ตะเพียนกระจิบริบ
แม่มันเป็นอย่างนั้นที่มาไปเดียว
เตรียมกระชังมา2 อันนะไว้ใส่ปลาสวาย <laughs> ไซส์ 0.5 ขีด ฝั่งนี้ไม่มีอะไรหรอกถ้าไม่ปลาสวายก็ปลาตะเพียน เหนียวหนึกเลย สำหรับ ปลา โดยเฉพาะเลย
มีปืนเลยเว้ย
วันนี้มีนานาหลายท่านมานะครับฝั่งนู้นก็ได้นะครับตะเพียนใหญ่นะครับผม สายก็เกือบครึ่งโลเหมือนกันนะครับผม มีนานาหลายท่านเรียกเริ่มเข้ามาแล้วครับ มีตาตามาลงหมายด้วยครับทีมงานครับผมทีมงานของเจ้าฟิชชิ่งครับผม นานาทางนี้ก็มีครับ ก็ตกไปเรื่อยๆนะครับ เรามาตามหานางฟ้าอย่างเดียวครับวันนี้สวายบึกครับวันนี้ มาดูสามคันนี้ว่าจะเป็นผลหรือเปล่าครับวันนี้ แต่นานะทางนู้นก็ได้หลายท่านแล้วนะครับปลาตะเพียนนะครับ ไซส์ครึ่งโลขีด2ขีดนะครับผม เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับผม มาดูบรรยากาศรอบๆปลานะครับผมว่าเป็นยังไง ท้องฟ้า แจ่มใสนะครับครึ้มเมฆปกคลุมนิดหน่อยนะครับไม่รู้ว่าวันนี้ฝนจะตกหรือเปล่านี่นะครับผม ลงไป3คันสำหรับตกปลาบึกครับปลาสวาย มาด้านนี้7คันนะครับตกปลาเกล็ดนะครับ เหยื่อหมักหัวทิ่มนะครับผม ไม่รู้จะกินหรือเปล่านะ2-3ท่านตรงนู้นนะครับ กำลังลงเบ็ดเช่นกันนะครับแต่ยังไม่กินนะครับยังไม่กระดิกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับช่วงสายๆว่าจะกินหรือเปล่าแล้วมาดูนะนะครับ แกก็มาตกปลาด้วยนะครับผม น่าจะตกปลาสวายปลากรายอะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวกันครับผม ปลาก็ขึ้นเยอะนะครับ ปลาค่อนข้างเยอะ แต่ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับผม เราลงเหยื่อไปแล้วนะครับ ทั้งหมด10คันไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้คงต้องย้ายหมายแล้วครับ เพราะกินยากเหลือเกินนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาติดตามรับชมนะครับว่าจะเป็นยังไงครับผม ครับผมตอนนี้ก็มาถึงจุดสิ้นสุดของคลิปแล้วครับผมตอนนี้เป็นเวลา 17 นาฬิกาแล้วนะครับผมได้เวลาเก็บเป็ดกลับบ้านแล้วนะครับวันนี้ก็ได้ปลาตะเพียนไป 4-5 ตัวนะครับผมก็ได้ประมาณ 2-3 โลนะครับปลาตะเพียน ไซส์3ตัวโลนะครับผมได้ไป 4-5 ตัวนะครับผม ก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับผมวันนี้พอดีวันนี้ไม่มีนานาท่านไหนได้ปลานิลไปเลยนะครับ วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับผมปลาไม่ค่อยกินเหยื่อเลยนะครับมีแต่ตะเพียนนะครับเข้ามากินบ้างครับนานๆกินทีนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับก็ต้องขอขอบคุณนาๆทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชม คลิป ช่องเล็กๆของผมครับsomchat Fishing ตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติเดี๋ยวครั้งหน้ามีโอกาสคงจะต้องได้ไปที่หมายใหม่นะครับผมเพราะหมายนี้ปลาไม่ค่อยกินเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มเก็บเบ็ดเลยนะครับผมก็ขอขอบคุณนะทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมครับผมแล้วเจอกันครั้งใหม่ คลิปต่อไปนะครับผมว่าจะไปที่ไหนต่อไป ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ